สุขุสุคนสมองสุบอนเนาะตอนนี้เฮาก็เตรียม ผ้าขาวเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จัดแต่งไว้เรียบร้อยเนาะสามผ้าเนาะไว้ถาเพิ่นกิน กะสิมี ต้มเป็ด ต้มไก่ ต้มปลาแล้วก็ลาบเป็ด ลาบปลาพี่น้องเอ้ย มีหลายอย่างเนาะ อาหารการกินเตรียมไว้เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย กะสิบ่เป็นระเบียบแหน่ปานใดเนาะก็เพราะเฮา <laughs> เอาผักใส่เทิงๆเนาะเดี๋ยวเฮาก็เอาออกเนาะพี่น้อง เก็บถอนๆไว้ รอเพิ่นเนาะ ดีใจหลายเฮ็ดแล้วแหละพี่น้องเอ้ยตะกี้อุ้ย ซับเปอร์ฮุบอยู่พี่น้องเอ้ยอยู่กับเฒ่าแม่เนาะเฮ็ดยังบ่แล้วจักเทื่อ ตอนนี้ก็เรียบร้อยรอแต่เพิ่นมากินเนาะเฮาก็จะได้ย่อลงให้เพิ่นกินจักหน่อย เพิ่นยังบ่ได้กินง่ายพี่น้อง เพิ่นยังยกเสา ย่อเสาขึ้นพี่น้องเอ้ย ขึ้นไปตั้งไว้เนาะ เสาก็สิมีเสาเฮือนหลังเก่าเฮาล่ะพี่น้อง เสาเฮือนหลังเก่าเนาะ เพิ่นก็สิย่อขึ้นไปไว้แล้วเพิ่นก็สิขึ้นไปซอยกันยกอยู่เทิงเนาะพี่น้อง วิธียกเสาเนาะ ยกเสาเฮือนมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี มื้อสันวันดีพี่น้องเอ้ย มื้อค่ำมื้อคูนเนาะ เพิ่นยังบ่ได้ปูพื้นตารางดอกพี่น้อง ยกยกยกเพิ่นนะยกกันเลยพี่น้อง ยกเสาเลยพี่น้องเอ้ย หลายคนยกเนาะ ซอยกัน ซอยกันพี่น้องเอ้ย แสงแดดแห้งบ่ค่อยแจ้งปานใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ยกขึ้นพี่น้อง หาพี่น้องๆญาติพี่น้อง มาซอยยก แล้วก็หาข้าวหาน้ำให้เพิ่นกินพี่น้องจำนี่แหละบ้านเมืองเฮาเนาะ ยกบ้านยกเมือง บ้านนอกบ้านนาเฮาคันอยู่ในเมืองก็หากันบ่ได้ดอกพี่น้อง อันนี้เป็นบ้านนอกเนาะก็เลยหากันได้คือเก่าพี่น้องเอ้ย
ไปดีป่ะลุง
ตอนนี้กำลังย่อผ้าขาวพี่น้อง
มาเป็นตากล้องเนาะ
กำลังเห็นผ้าขาวลงไปเนาะ มามา
ปลาเขาเฮาก็มีแกงไก่
มีจักผ้าตอนนี้ ดูเลยค่ะ
มีแกงไก่
ข่าวลงไปบ้านนี้
ติบ นางเอาติบขาวลง
ลุกมา เอา ไปเอาไป ตอนนี้กำลังเอาติบเข่าเนาะ
แห้งกันหน่อยสงสารอ้ำบ่คือของหมู่
เข่า
โอ้โหน้ำพอมึงไว้
ว่ายหน่อยมึงขายกูนี่
เขากินไอ้ดังไอ้ พี่กินน้ำกว่าเขาพี่
ไอ้
มาพี่
พวกไหนพวกอะไรวะฮะ กระดองทอดสดตีกะหนึ่งเดียวแล้ว
อยากตัวนี้มือนาง ตัวนี้เนาะ นี่
นายนี่ นายไม่เน่านี่ โอ้ยมายังขนาด เดี๋ยวเมื่อ อย่างนี้จะบ่ว่าน้ำหนาเมื่อโลกเลย
ไอ้ส่งเงินเนี่ย
บอกอีนุชเอาเครื่องอะไรรถใหญ่มาขายบ้านี่คันขายเนี่ยกินเป็นเนี่ยง่ายไม่เน่ากิน
ลุง เราในโทรศัพท์
ผม เตาเรือไปกินตะปูมึงน่ะ
กินมาเข้ามาผิด ว่างมาหันแล้วเบิดจังคนเอา ดังหลัง
มาบ่ได้
เขียนมันได้เลยเด้อ
เจ๊เจ๊เบ้า
เอาฮอดฮะ
อ๋อนี่นี่ไปรถ
สอนว่างอยู่บ่มื้อนี้ ลงไปพริกไม้น้ำเด้อ
บอกว่า
เทเขา ตอนทีนี้
ดูตู้ได้จักร้อยเลย
สอนไว้
ไปให้ว่าอย่างยังไม่ได้เอาขึ้นมาหรอก
สารปล่อยสมสอนปล่อยสมเนี่ยได้
เข้าไปกินไป
สอนโตได้
สากทากินพ่อเบื่อก็ได้
นะกินแล้วเลยอยู่ว่า
ขอโทษหลายๆพี่น้องเอ้ยเฮาคิดว่าต้องดำหยุดไว้เนาะเฮาวีกล้องเบิดแห้งเลย
ทางไปบ้านนี่นะถ้าแม่นใจไม่ขึ้นมาบ่ได้
ตอนนี้กำลังย่อเขาให้เพิ่นกินพี่น้อง
ทาง ใช้มันหักคัน
แม่มันจะไปส่วนหมัดเขาได้
โธ่
ไว้เหรอ
ขึ้นมาพูดหรอกเอา
เต็มที่เก็บ
ไม่มาปูเนี่ยนะไปเลยว่าน
ที่ว่าป้าบ่
แป้นปูใส่
เคี้ยวซองมึงด้วยว่าตัวใดอันนั้นก็เอามาเติม
หาแล้ว
นี่คู่หัวอยู่
นั่นแหละให้ซองมึงซะก่อน
มาหมักแล้วมันมุน มันบ่ค่าแขวะ
<laughs>
เดี๋ยวขึ้นมาทางนี้นะขึ้นมาทางเครื่องผี
ผักกระเด้าก็บ่ต้มเรียบร้อย
ยายเลย
เราจะไปลงให้หน้าให้ไงบนไหนอันอยากขึ้นไปหัน
รู้จักมาเลย
สี่ผ้าพี่น้องเอ้ย
เขาไปทางเสียงอยู่บ่
ตอนนั้นเอาขนม
มึงไปครับไม่ต้องมึงจักทาง
โอกาสเอาขนมอันนั้นก็แห้งไปก่อน
กินข้าวน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง
แต่เราไปจากครับเลย
กราบก็บกราบได้เพิ่นนะ อันนี้นะถูเอาอันนี้นะอันนั้นนะถู ไปขอโลด อ้าววะ
<laughs>
อีตะเนากับเนาละพ่อใหญ่เรือนี่เนาะวะ
น้องดำ
มันเป็นยัง
ถ่ายกินพร้อมเอื้อยบ่
ว้าวคันว้าวกับโอกาส
โอ้
ให้น้องดำเป็นตากล้องให้เมื่อกี้นี่เนาะพี่น้อง
โอ้ย
อันนี้นะถูเพิ่นนะบ่ถูไปแน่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 
<laughs>
เอ้ย แต่มันช้อนบ่ได้คือตาเรืออันคือพ่อใหญ่เรือคักเนาะอ้าวเน่าอีเลยเนาะพ่อใหญ่เรือก็
มันจักความ มันกระหนกนะ
อันนี้เป็น หยกแล้วแหล้วพี่น้อง หยกเห็นแตะเสาลาบสาบอยู่พี่น้องเอ้ย สูงตะเลิงเยิงอยู่พี่น้อง
คู่สององค์
ข้างล่างสิเป็นปูนเนาะข้างบนสิเป็นนั่นไม้ สิเป็นไม้อยู่ข้างบนพี่น้อง
พักบ่แม่นว่า
ข้างล่างก็สิเป็นปูน
ผักกรณี
แต่ก็จักยามใดดอกพี่น้องเอ้ย
ไม่หมดวัน
จักสิได้ซำใด ถ้าเบิ่งถ้ารุ่นเนาะเฮาก็สิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งตลอด
หาแกงเอายังมาย้อนเด้อใส่เด้อลูกเอ้ยมาหาหลังหา
สิให้พี่น้องเบิ่ง
ของแท้
เล่เด้อ
ว่าฮอดไซฮอดไซเนาะ หันมาทางนี้ยังกินข้าวคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง
ท่านไปจับไก่ยังแมลงห้องออกแยกกันเอาไก่ต้มลงไปยังเฮิงแล้วมันกินของเจ้า
เสริม แกงไก่ แกงไก่คือเก่า
สมมติว่าเสียงไก่ห้องอ๋อกอกยังแมลงมือไปเห็นต้มไก่ในสวนยังเฮิงได้จะกินกับเจ้า
<laughs> หลายคนเนาะ น้องแก้มบุ๋มคือบ่กินข้าว แก้มบุ๋ม ขี้ดินสิถือเพิ่นนะ
ตอนบ่ายเป็นยินเนาะ ได้ยินได้เห็นบอกกิน ผมเงยได้นาย
น้ำมันน้ำมาลงเลยนะ
ชุกไก่เตะไก่เลยชุก พูด
น้ำคนละแนววะ เพราะขัดตื่มเพิ่นทำกิน
สั่งอันนั้นมากินหา
อย่าตืมแล้วบอกกิน ตืมแล้วบอกกินผู้สุดสีอันนี้นะ
เขาลงเขาเตือนพอบ้านเฮาตะกี้ซอยมาแต่ผมเนาะ
<laughs> ตืมละยาแล้วว่าซั่น
กูบอกว่าเขาก็กินคำหนึ่งสองคำแล้วมาตื่มโลดกับคนเนี่ยนะ
เดี๋ยวจะบอกข้ามมา
เนาะ
เออ
เพิ่นน่ะมากินสองเทื่อแล้วบ่อิ่มนะเพิ่นว่าในเฮือนนี่เพิ่นน่ะมีแต่มาตืมเพิ่นน่ะ
ผมบอกตาใหญ่เหรอ
มื้อนี้เฮาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดด้วยพี่น้องเด้อไปพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้อง สบายดี